กลับมาดูน้ำหนักล่าสุดตัวนี้ครับศึกมวยมัน
มาเลยอยู่สามไปวิ่งออกไปดูเอาตามไป
สนั่นเมืองนะประจำวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 68 ครับ ตอนนี้ก็มาสอบกันทุกคนละ 8 คู่วันนี้ครับ true4u 4 คู่แล้วก็ทางแอปพลายทีวีอีก 4 คู่นะครับ วันนี้ก็เปิดหัวไปด้วยวันชนะครับมราชภัฏวัดจอมบึงครับ105 มา 105พอดีเลย เขาเจอกับเพาเบงครับนี่เพาเบงชออนันต์ไฟโน่นะมา 106.7 ลด 1.7 ยังไม่ผ่าน คู่ที่ 2 นี่ปราบศึกครับปราบศึกสิทธิ์แก้วพล136 มา 135.5 เขาเจอเจนพบครับเจนพบมอยู่ราชภัฏบ้านจอมบึงก็มาพอดีมา 135.7 มาพอๆกันนะฮะ แล้วคู่รองยกนาทีครับยกนาทีกล้วยบางเขาแหลมครับ137 มา 136.7 ส่วนกฤษดาครับกฤษดาแดงรถดีก็มา 139.5 ลด 2.5 ยังไม่ผ่าน คู่เอกครับมัจจุราชบอพงสว่าง 125 มา 125.7 ลด 2.7 มัจจุราชในธรรมดาอยู่แล้วลดประมาณนี้ประมาณ 2 ปอนด์ 3 ปอนด์วันนี้ก็เจอเก่งสยามครับนี่สิทธิ์บอลสกลหรือว่าไฟเตอร์มวยไทยมา 126 ก็เกินไป 1 ปอนด์นี่ยังไม่ผ่านนะ มวยทีวีก็ผ่านวันชนะผ่านปราบศึกผ่านยกนาทีผ่านเจนพบก็เหลือพาวเบงกฤษดาแล้วก็คู่เอกอ่ะมาดูทางแอปพลายทีวีหน่อยคู่ 5 ครับเขตตะวันนะ อันนี้ก็เริ่มประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะเขตตะวันครับนี่มทชสุพรรณบุรีครับ107มา 107.4 พีรชัยครับนี่ศูนย์กีฬากุดชิมมา 107.3 108.3 คู่ 6 ครับ ภูมิรพี120ภูมิรพีจิตอาสาบางแก้ว 120 มาพอดีครับเจอกับยอดทองไทยครับยอดทองไทยค่อยบางคอแหลมก็มา 120.5 นี่ยังไม่ผ่าน ส่วนคู่รองช่วงที่ 2 น้ำตาเดือดเกียรติจัดชัย 128 มา 127.8 วันนี้เจอทรงเดช เพชรนาคาอีกครั้งนะ ทรงเดชก็มาเมื่อเช้า 127.6 ก็ผ่านทั้งคู่ครับส่วนคู่เอกช่วงที่ 2 นี่กลับมาเจออีกรอบหนึ่งสายเพชรนี่ กองธรณีมวยไทยครับมา 113.5 เกินอยู่จุด 5 ตอนนี้เหลืออยู่จุด 3นะสำหรับสายเพชรวันนี้ก็เจอกล้องธรณีครับกล้องธรณีบอรุ่งโรจน์เมื่อเช้ามา 113.4 ลดจุด 4ยังไม่ผ่านนี่คือทั้งหมด 8 คู่วันนี้เอ้ามาดูมารักมาชอบทางช่องทีวีก็หน่อย ระหว่างเอาคู่นี้ว่าเอาคู่ปราบศึกกับคู่เจนพบก่อนดีกว่านะ ปราบศึกกับเจนพบนี่ปราบศึกนี่ก็ประเภทครบเครื่องนะ ไอ้เจนพบนี่ก็ประเภทมวยเข่าล็อกรัดมัดตีเหนียวแม่สภาพร่างกายว่าเจ้าผมดูเนื้อตัวแล้วเจนพบน่าจะยาวปราบศึกนะผมออกมาที่เจนพบสำหรับคู่ที่ 2ส่วนคู่เอกมัจจุราชกับเก่งสยามแม่คู่นี้ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีนะคู่นี้อาจจะพลิกไปพลิกมาถึงชิงดำได้ช่วงหลังมัจจุราชนี่ก็แม่อาชีพนี่ทำให้มีกำลังใจ พลิกชีวิตเขาได้นะ มัจจราชนี่ก็ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกเก่งสยามนี่ก็ฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายดีนะผมยังชอบไปที่เก่งสยามสำหรับคู่เอกนำรายการวันนี้ถ้าไม่โดนหมัดร่วงลงไปก่อนนะวันนี้ชอบเจนพบกับเก่งสยามสำหรับ ช่วงมวยทีวีอ้าวมาดูทางแอปพลายกันหน่อยน้ำตาเดือดทรงเดชคู่นี้พลิกไปพลิกมาอีกรอบแน่นอนรอบที่แล้วก็ชิงดำนะต้นนี่ผมว่าน้ำตาเดือดน่าจะเดินเขย่าเข่านะอาจจะนำหน้าไปก่อนนะ แล้วก็อาจจะไปชิงดำผมก็ยังชอบไปที่น้ำตาเดือดวันนี้ช่วงหลังนี่ชก อาวุธหลากหลายมากขึ้นนะ ไอคิวสมองก็ไวขึ้นออกไปที่น้ำตาเดือดส่วนคู่เอกนำรายการวันนี้สายเพชรกับก้องธรณีคู่ขี้สูสีคู่นี้แต่รอบที่แล้วแหม่ก้องธรณีพลาดไปก่อนผมก็ยังชอบก้องธรณีเหมือนเดิมนะคู่นี้ก็น่าจะออกตัวบางทุนได้นะช่องหลังก็น้ำตาเดือดครับแล้วออกที่ก้องธรณี บอลรุ่งโรจน์ตัวนี้น่าจะล้างตากับไอ้เจ้าสายเพชรได้นี่คือมวยรักมวยชอบวันนี้เจนพบ เก่งสยาม น้ำตาเดือด แล้วก็ก้องธรณีนี่คือจากหน้ากระดานมวยจากเวทีมวยรังสิตเช้านี้นะตอนนี้ก็มาสัก7 โมงพอดีนักมวยก็เหลือไม่กี่คนแล้ว ทางแอปพลายทีวีก็เหลือแค่ยอดทองไทย แล้วก็สายเพชรก็นี่3 เหลือ5เหลืออยู่6คนนะฮะเอาละเช้านี้ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆเย็นนี้6 โมงเจอกันช่องtrue4u ที่นี่เวทีมวยรังสิตลาไปก่อนครับเช้านี้สวัสดีครับ